ลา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 พนักงานเรามีสิทธิ์ไหมคะข้าราชการมีสิทธิ์ไหมคะ แต่เงินดาวน์ไม่มี อยากซื้อรถนะคะ อยากออกรถนะคะ
มีสิทธิ์ครับผม มีสิทธิ์ครับผม เพราะที่เต็นท์ตี๋มียอยักษ์การันต์เอาสลิปเงินเดือนมาแลกก็ออกรถแค่หนึ่งสลึงกันไปเลย มาที่นี่เลือกรถสวยดูดีได้ทุกคัน อย่างเช่นอีโคคาร์คันนี้ คันนี้ หรือคันนั้นเฮียตี๋การันตี ถูกใจแน่นอน
ถ้าเจอย้อมแมวละคะ
ซื้อไปต้องซ่อมไหมครับ
ย้อมแมวรับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที เช่น รถที่ท่านซื้อไปเคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือไม่ไม่แท้มาก่อน เพราะเราตรวจโดยบริษัทกูอินสเปคชั่น สามร้อยสี่สิบสี่ จุด รับประกันซ่อมศูนย์ฟรี สอง ปี หรือ สองหมื่น กิโล ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ต่อให้เบรกสะบัดคลัตช์เสีย
เกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
แถมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ชุดแต่งฟรีอีกเพียบ
รถมือสองดีๆ เต็นท์เฮียตี๋นะคะ
รถมือสองมีการันตี ต้องตี๋ยอยักษ์การัน